คันนี้ไม่ได้ให้มาดูคลัตช์คลัตช์มันลงหลายรอบแล้วนะนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย นะครับอายุน้อยมากๆ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลรถมือแรกรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมาดูชิ้นส่วนอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับที่มันพังก่อนเขาเรียกอะไร มันพังไวเกินไปไหมแล้วราคาค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ อะไหล่ชิ้นนี้เนี่ยส่วนมากจะเห็นพังในโตโยต้าเก่าๆแล้วนะครับ สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง ไอแมน คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม อะไหล่และผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ไอชิน สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะใช่ไหมไอ้กรมันเดินหนีอีกแล้ว นี่การยกคลัตช์ที่ดีเนี่ยเห็นไหมต้องใส่แมสอย่างนี้
ฝุ่นเกาะหน้า
เนี่ยฝุ่นใช่ไหมคันนี้ เอ็น พี สามร้อย ยกคลัตช์อีกแล้วเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับคลัตช์มีปัญหาใช้หลายคนนะนะคนแก่อะไรเงี้ยยอมรับเลยว่าออกเกียร์สองประเด็นออกตัวเกียร์สองแล้วรถพังคลัตช์พังเนี่ยผมโพสต์คลิปเข้าไปใน Facebook นะมีแต่แบบโอ้เซียน ออกตัวเกียร์สองมาสิบปีแล้วรถไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็อยู่ที่จังหวะการใช้รถด้วยนะบอกไม่ได้ว่าจะพังทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าพังทุกคันบางบางท่านเก่งบางท่านแบบรู้จังหวะรถ แบบไม่เลียออกมันก็ไม่พังนะครับบางท่านไม่รู้จังหวะรถเลียออกมันก็พังนะไม่ได้บอกว่ามันจะต้องพังทุกคันบางคันพังบางคันไม่พังแต่ว่าเท่าที่เจอที่คลัตช์มีปัญหาอายุน้อยๆเนี่ยผมสอบถามลูกค้าหลายๆท่านมักจะออกตัวเกียร์สองกันทั้งนั้นเลยนะครับต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วย สำหรับท่านที่ออกเกียร์สองแล้วรถไม่พังก็ดีใจด้วยแล้วก็ชื่นชมในฝีมือการขับรถอันนี้พูดจริงๆนะไม่ใช่แซะพูดจริงๆก็คือรู้จังหวะรถรู้จังหวะรถตัวเองดีว่าต้องใช้เกียร์อะไรอะไรเงี้ยนะครับเลียออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคันนี้ไม่ได้ให้มาดูคลัตช์คลัตช์มันลงหลายรอบแล้วนะนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย นะครับอายุน้อยมากๆ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลรถมือแรกรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมาดูชิ้นส่วนอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับที่มันพังก่อนเขาเรียกอะไร มันพังไวเกินไปไหม แล้วราคาค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ อะไหล่ชิ้นนี้เนี่ยส่วนมากจะเห็นพังในโตโยต้าเก่าๆแล้วนะครับ หลายๆปีสิบกว่าปีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้พังทุกคัน แต่ว่านาวาร่าคันนี้ เอ็น พี สามร้อย คันนี้ พังตอนอายุแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับ พังได้ไงไม่เข้าใจลูกค้าบอกว่าเกี่ยวกับขับหลายมือไหมแบบเหยียบกระแทกไหมไม่เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวเลยว่าตัวเนี้ยมันมีอายุการใช้งานหรือเปล่า โดยมากรถ standard ขับดีๆก็พังได้นะจะไปเจอมากๆก็พวกไมตี้ ดี โฟร์ ดี วีโก้สำหรับนิสสันเนี่ยคันนี้เป็นคันแรกที่เสียเลยใครใช้นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ดูไว้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับรถยนต์คันนี้นี่นะนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ไอจุดที่มีปัญหาก็คือตัวนี้นี่ safety brake หลังตัวกระจายแรงเบรกที่ล้อหลังนะครับ ราคาเอาเรื่องนะรวมค่าลงค่าแรงแล้วเกินครึ่งหมื่นนะครับ ราคาอะไหล่ก็แพงนี่นะนี่ตัวนี้อะไหล่เขาอะไหล่แท้นะเทียมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าผมสั่งเป็นแท้มาเลยนี่เห็นไหมหน้าตาตัวเบลเลอร์เลยนะใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าของบีโก้เยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมอายุแค่หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลทำไมมันรั่วไม่เข้าใจนะครับอยู่ดีๆก็รั่วนาวาร่าเนี่ยเพิ่งเจอคันแรกนะครับที่มันรั่วนะเนี่ยดูเดี๋ยวจะลื้อลงมาให้ดูว่ามันรั่วเนี่ยรั่วบริเวณไหนนะครับส่วนมากของวีโก้ของตระกูลโตโยต้าจะติดตั้งอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้นี่นี่บนคัสซีตรงนี้นะครับผมเคยเป็นโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์รถยกที่ร้านนะครับมันรั่วมันแอบรั่วรั่วเมื่อไหร่ไม่รู้ก็คือตอนนั้นเนี่ยขับไปรถหนักด้วยก็คือเกาะเกาะรถข้างหลังมานะครับมันรั่วรั่วจนกระทั่งที่ว่าเหยียบเบรกแล้วรถไม่อยู่เลยนะครับเหยียบเบรกปุ๊บรถไหลต้องดึงเบรกมือช่วยนะดีว่ามีสตินะครับอันตรายส่วนมากถ้าเกิดว่าน้ำมันเบรกหายเราเช็คแล้วทั้งสี่ล้อล้อหน้าล้อหลังดูกระบอกเบรกแล้วดูที่แม่ปั๊มแล้วมันไม่มีจุดรั่วจุดซึมก็ให้มาดูที่ safety brake ตัวนี้นะครับถ้าเป็นของโตโยต้าเนี่ยบางทีมันติดตัวนี้ติดยางกันฝุ่นเนี่ยมันจะมียางกันฝุ่นพอน้ำมันเบรกรั่วปุ๊บมันไปอมอยู่ข้างในมันจะมีเหล็กรัดกันฝุ่นอย่างดีเลยเราก้มดูอ่ะไม่เห็นนะก้มดูว่ามันรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยไม่เห็นมันรั่วต้องมาบีบนะครับบีบบีบยางกันฝุ่นดู มันจะมีน้ำมันเนี่ยไหลออกมานะครับ บางทีหาจุดรั่วไม่เจอช่างเช็คดูตาเปล่าแล้วเออมันไม่รั่วอะไรเงี้ยนะ สำหรับ safety brake ของตระกูลโตโยต้าเนี่ยผมเคยทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเบรกไม่อยู่เบรกจมแล้วน้ำมันเบรกหายหาจุดรั่วไม่เจอ ก็ให้ไปดูที่ safety brake ล้อหลังด้วยนะครับเนี่ยโตโยต้าจะติดตั้งอยู่บริเวณนี้จะแปะอยู่ตรงนี้นี่นะ เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมีวีโก้คันหนึ่งจอดนะครับเดี๋ยวให้ช่างหมูเลือกมาก่อนนะเดี๋ยวจะลองดูที่ว่ามันรั่วจากบริเวณไหนนะครับ นี่ถอดเรียบร้อยแล้วอ่ะช่างหมูเอาลงมาดูดิ นี่นะ มันรั่วจากบริเวณไหนวะ นี่ดู ลองเปิดยางกันฝุ่นออกดินี่ดูท่าแล้ว
มันก็เอาออกแล้วเนี่ย
รั่วจากข้างบนนี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่างไปข้างบน บริเวณนี้ ลองชำแหละมันออกมาดูดิมันจะเป็นตัวปรับ แรงเบรกนะครับเวลาเราบรรทุกหนัก ท้ายห้อยอะไรเงี้ยมันจะปรับแรงเบรกอัตโนมัตินะครับ สำหรับตัวกระจายแรงเบรกที่ล้อหลังคู่มือรถเนี่ย แนะนำว่าอย่าไปปรับตั้งเองนะครับ ห้ามไปปรับตั้งตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะ บางบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันซ่อมได้ไหมถ้าของโตโยต้าเนี่ยมันเคยมีชุดซ่อมนะครับแต่ว่า ผมเคยซ่อมแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ บางคันซ่อมแล้วก็ใช้ได้พักหนึ่งบางคันซ่อมแล้ว รั่วทันทีเลยก็มีนะครับตัดสินใจ เปลี่ยนใหม่แท้ดีกว่านะครับสำหรับอันนี้ก็แท้นี่นะกล่องเขา เนี่ยนิสสันเลย เช็คดูแล้วไม่แน่ใจว่าของเทียมมีหรือเปล่า ไหนมันรั่วจุดไหนวะ โอ้ลองเปิดยางกันฝุ่นออกดิ รั่วจากตรงนี้ใช่ไหมข้างในมันมี ชิ้นส่วนคล้ายๆโตโยต้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ย แงะยางกันฝุ่นมันออกมา แสนหกหมื่นกิโลทำไมมันรั่วไวไม่เข้าใจ จะบอกว่าน้ำมันเบรกมันสกปรกเหรอหรือว่าไปลุยน้ำท่วม เห็นไหมข้างในเนี่ย เป็นสนิมบานเลยนะใช่ไหมคุณชหมู ดูดิ เอาออกมาดูได้ไหมข้างในอ่ะมันมีอะไร ลองแกะออกมาดูดิ อยากรู้เหมือนกันข้างในมันมีชิ้นส่วนคล้ายๆกับแม่ปั๊มเบรกหรือเปล่านะครับจะบอกว่าน้ำมันเบรกเสื่อมสภาพรถคันนี้อายุมันน้อยมากนะครับ แสนหกหมื่นกิโลเอง ถ้าโตโยต้าที่เคยเจอนะส่วนมากเลขไมล์สูงๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ถ้ายางกันฝุ่นไม่ขาดเป็นไปไม่ได้ที่มันจะน้ำเข้านะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยสนิม สนิมบานเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูดิมีแต่คราบสนิมออกมานะครับ หรือว่ามีใคร พิสดารไปเอาน้ำเติม ที่น้ำมันเบรก ก็ไม่แน่ใจเบรกก็ต้องมีผลกระทบถ้าเกิดว่า มีแบบสิ่งปลอมปนเข้าไปในระบบน้ำมันเบรก นะ แต่ นาวาร่า NP สามร้อย หลายๆคันที่เข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายอะไรเวลาเช็ค ใต้ท้องเช็คช่วงล่างเนี่ยก็ยังไม่มีรั่วนะครับคันนี้เป็นคันแรกเลยแล้วเลขไมล์น้อยอีกต่างหากนะ
A few minutes later.
นี่ของโตโยต้ามันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะเห็นไหม เนี่ย เวลามันรั่วเนี่ย มันชอบ น้ำมันเบรกมันชอบขังอยู่ข้างในนี้ เนี่ยตัวนี้คือ safety brake ของ โตโยต้านะครับ เราก็เอามือบีบๆดูนะอันนี้ก็นุ่มๆนะเนี่ย รั่วหรือเปล่าวะ เนี่ยมันนุ่มๆเหมือนมีน้ำมันเบรกอยู่ข้างในแล้วเนี่ย เนี่ย มันจะนุ่มๆยุบๆรั่วหรือเปล่าคันนี้ไม่แน่ใจนะ ของนาวาร่าเนี่ยซื้อของโตโยต้าได้ประมาณ สองสามตัวเลยนะ ของแท้นะแพงนะครับของนาวาร่า NP สามร้อยนี่ราคาค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ข้างในมันติดสนิมเยอะมากนะครับช่างหมูหยิบขึ้นมาดูดิ เนี่ยในรูเนี่ย รื้อไม่ได้ สนิมค้างเลยเห็นไหม สีน้ำตาลนะครับ สนิมเยอะมากๆช่างหมูพยายามลองรื้อดูแล้วรื้อไม่ออกติดสนิมนะ เอาไม่ออกเลยนะครับ ก็ติดตั้ง นะติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องทำก็คือ ไล่น้ำมันเบรกถ่ายน้ำมันเบรกออกให้หมดเลยนะครับ ไล่น้ำมันเบรกออกให้เยอะที่สุด reset ใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีความชื้นนะไอ้พวกนี้มันจะน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะดึงความชื้นเข้าตัวเองถ้ามันมีความชื้นตกค้างเดี๋ยว พวกระบบเบรกทั้งหลายเนี่ยพวกลูกสูบพวกลูกสูบดิสเบรกหน้าลูกสูบดัมเบรกหลังเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับผลกระทบก็คือ พวกความชื้นเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายชิ้นส่วนอะไหล่นะครับทำให้เป็นสนิมเบรกรั่วอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวติดตั้งแล้วก็ ไล่เบรก เราจะไล่ที่ล้อหลังก่อนไล่ย้ำๆเหยียบที่ล้อหลังให้เบรกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งสี่ล้อนะครับก็คือใช้วิธีการไล่ไล่เหมือนไล่ลมนั่นแหละนะสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกก็ย้ำๆเหยียบเอานะครับไม่นาน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างที่คาดนี่นะบีโก้ ช่างหมูลองบีบดิ บีบบีบ เห็นไหมน้ำมันเบรกพุ่งเลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันอมอยู่ข้างในนะครับมันขาดไปไว้ช่างหมู ลูกยางเปื่อยหมดแล้วอะ เห็นไหมเนี่ยรั่วนะครับ ขาดแล้ว เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่บีบดูก็ไม่รู้ คันนี้ เห็นไหม รั่วแล้วนะครับ เห็นไหมพุ่งเนี่ยพุ่งใส่มือเลย นี่ รั่วแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าบางจังหวะวิ่งไปปุ๊บ safety brake รั่วหนัก น้ำมันเบรกไม่มีแรงดันแล้วนะอันตรายนะครับต้องเปลี่ยนเลยทันที เนี่ยถ้าเป็นวีโก้นะเป็นตระกูลโตโยต้าให้มาดูตรงนี้ถ้าบีบแล้วมันนุ่มๆเอามือบีบดูถ้ามันนุ่มๆเนี่ย พยายามลองหา อะไรเขี่ยๆให้เปิดรูตรงเนี่ยตรงก้านเนี่ยนะ ดูว่า มันมีน้ำมันเบรกไหลออกมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าคันนี้ เห็นไหม ยางผุแล้วยางหุ้มยางกันฝุ่นเนี่ยผุแล้วนะครับ
A few moments later.
อของวีโก้ก็เปลี่ยนด้วยนะ ลองขยับรถถอยหน้าถอยหลังดูแล้วเบรกไม่อยู่เลยนะครับเบรกจมลึกมากเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมดูเด้ รั่ว หยดเลย รั่วมานานแล้วแหละนะ รู้สึกว่าเบรกต่ำๆด้วยเดี๋ยวจะรื้อลงมาให้ดูนะเปรียบเทียบระหว่างของเก่าของใหม่ให้ดูว่าวีโก้เนี่ยหน้าตาเป็นไงแต่ว่านาวาร่าเนี่ยแพงกว่านะครับซื้อวีโก้ได้ประมาณสองตัวเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวรื้อให้ดู อ่ารื้อออกมาแล้วนี่อ่ะวางทั้งหมู วีโก้มันจะรื้อออกมาทั้งก้านอย่างนี้ก่อนนะครับรื้อออกมาทั้ง ก้านตัวปรับองศาเขาเลยนะ นี่แล้วก็เดี๋ยวมาเทียบดูกับตัวใหม่นี่นะ ตัวใหม่หน้าตาเป็นอย่างนี้ช่างอาร์มแกะให้หน่อยดิ นี่อันนี้ใหม่แท้นะครับผมไม่นิยมใช้ของเทียม ถ้าเป็น safety brake เนี่ยมันไม่ค่อยรอดทักเท่าไหร่นะครับ นี่ของวีโก้จะมีสามรูถ้าเป็นไทเกอร์ ไมตี้จะมีแค่สองรูนะครับ นี่แต่ว่ายางกันฝุ่นเขาไม่แถมนะยางกันฝุ่นนี้ก็แพงนะเป็นพันเลยของแท้นะครับ นี่ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ไหนดูช่างหมู นี่เดี๋ยวจะรื้อให้ดูนี่นะ นี่ นี่ จะมีเหล็กรัดนะครับ ของวีโก้เขามาตรฐาน มีเหล็กรัดกันน้ำกันฝุ่นเข้านะมันจะรั่วตามอายุการใช้งานของมันอะ ขนาดยางกันฝุ่นยังไม่ขาดเลยนะครับ น้ำนี่ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่ามันติดตั้งอยู่สูงนะครับ อยู่ใต้กระบะเลยอะนะสูงมากๆยกเว้นว่าน้ำท่วมเกือบเกือบทั้งประตูอะน้ำถึงจะเข้านะครับ บางคันรถจมน้ำไปน้ำยังไม่เข้า safety brake อะคิดดู นะ ยางกันฝุ่นเขาดีมากๆนะครับเห็นไหม สภาพก็จะประมาณเดียวกับ นาวาร่าลองเทน้ำมันดิทั้งหมู นี่เป็นไง หนิม นี่นะ ดูสภาพเอาช่างอาร์มจับขึ้นมาดิ เห็นไหม เนี่ยเน่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา วีโก้ของเราอายุการใช้งานเยอะๆแล้วมาบีบดูยางกันฝุ่นช่างหมูจับยางกันฝุ่นขึ้นมาดิ เนี่ยมันจะอมน้ำมันนะครับหมุนหมุนหน่อยหมุนหมุน นี่นะบีบบีบดูถ้ามันนุ่มๆนิ่มๆแบบย้วยๆยุบยับแล้วเนี่ย ก็ตรวจสอบดูด้วยนะเพราะว่าถ้า safety ตัวนี้รั่วหนักๆเนี่ยเบรกไม่อยู่นะครับ ต้องเปลี่ยน ไม่แนะนำให้ใส่ชุดซ่อม เพราะว่าชุดซ่อมมักจะไม่รอด ไอ้พวกภายในข้างในเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับ ตัวห้องสร้างแรงดันเนี่ยจะเป็นสนิมแล้วก็ซ่อมไม่อยู่นะ แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ ถึงจะอยู่ได้นาน บางคันเปลี่ยนเทียมไปปุ๊บรั่วทันทีก็มีนะครับ เนี่ยพอประกอบเสร็จก็จัดการไล่ลมนะครับ ตอนนี้ช่างอาร์มจะไล่ที่ตัว safety ก่อนนะ เพราะว่าปล่อยให้น้ำมันเนี่ยหยดนานแล้วนะครับ ตรง safety brake ก็จะมีหัวไล่ลมอยู่นะครับ กี่หัวช่างอาร์ม หัวเดียวเนาะเนี่ย ย้ำย้ำเหยียบเหมือนไล่ลมเบรกทั่วไปนี่แหละนะครับ ไล่ให้มันมาที่ตัว safety ก่อนนะ เดี๋ยวดูสีน้ำมันเบรกกันว่าน้ำมันมันค่อนข้างดำไหม ไอสาเหตุที่มันรั่วเนี่ยนะ ผมนึกออกอยู่สาเหตุเดียวว่า มันมีปัญหา น้ำท่วมทางสูงไหมลูกค้าไปลุยน้ำมาหรือเปล่า แต่ลูกค้าก็ปฏิเสธนะว่าไม่เคยลุยน้ำสูงขนาดนั้น มันจะต้องสูงมากๆนะครับ ประมาณสักเกินครึ่งล้อเนี่ยมันถึงจะท่วม safety brake นะครับ ลูกค้าก็มีลุยน้ำบ้างนะ น้ำท่วมถนนน้ำลาดถนนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าน้ำสูงๆเนี่ยลูกค้ายืนยันว่าไม่น่าเคยลุย แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าไปเผลอลุยน้ำสูงๆมาเนี่ย น้ำมันจะเข้าไปขังในตัว safety นะครับทำให้ safety เนี่ยรั่วได้ เพราะว่ายางกันฝุ่นของ Navara เอ็น พี สามร้อย เนี่ยไม่ค่อยจะรัดเหมือนกับของ วีโก้สักเท่าไหร่นี่นะเห็นไหม ยางกันฝุ่นเขามันนิ่มแล้วมันเข้าได้เนี่ยเห็นไหม ยางกันฝุ่นของวีโก้เนี่ยดีกว่านี้นะครับ ก็แปลกนะเป็นเรื่องที่แปลกว่าทำไมแสนหกหมื่นโลเนี่ยมันรั่วได้นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงมากๆนะ ซื้อของวีโก้ได้ประมาณสักสองตัวนะครับ อ้าวเหยียบ วิธีการไล่เนี่ยนะย้ำเหยียบย้ำเหยียบมายังช่างอาม ยังไม่มานะ
ยับ
เอาย้ำไปย้ำไป นี่วิธีการไล่ลม ใช้ขวดเนี่ยนะขวดเจาะรูสองสองรู เนี่ยเจาะไว้อย่างงี้รูนึงก็ใส่ สายนะครับ อีกรูนึงก็ปล่อยไว้เป็นรูระบายแรงดัน เอาเหยียบ ให้น้ำมันเข้ามาก่อนอ่าเริ่มมาแล้วน้ำมันก็ค่อนข้างใสนะเนี่ยเห็นไหม
ยับ
เนี่ย น้ำมันค่อนข้างใส เอาเหยียบ เนี่ยเห็นไหมค่อนข้างใสนะ มีฟองอากาศนิดหน่อย
ยับ
ไม่น่ามีปัญหาที่ระบบน้ำมันเบรกเรื่องความชื้นอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไหล่เนี่ยค่อนข้างจะแพงเดี๋ยวคันนี้จะจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบไล่ออกใหม่หมดเลยนะครับจะได้ใช้ได้นานๆพวกระบบเบรกสี่ล้อเนี่ยจะได้ไม่ไม่ขึ้นสนิมด้วยแล้วก็ตัว safety brake เนี่ยจะได้ทนๆนะครับมันขึ้นอยู่กับน้ำมันเบรกด้วย สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับก็ประมาณสักปีละครั้งนะน้ำมันเบรกก็ใช้ประมาณสักหนึ่งลิตรทำก็ไม่ยากย้ำๆเหยียบอะไรงี้มันจะมีหัวไล่ลมเห็นไหมเนี่ย หัวไล่ลมอยู่ตรงนี้ เนี่ย แบบนี้มีทั้งสี่ล้อนะครับ ก็ไล่ออกตามล้ออย่างนี้ย้ำย้ำเหยียบใช้คนสองคน เวลาจะทำการเปลี่ยนถ่ายก็ย้ำ ย้ำเบรกย้ำไปเรื่อยๆพอสั่งเหยียบปุ๊บแล้วก็คลายหัวไล่ลมนะครับน้ำมันก็จะมาไหลที่ปลายสายอย่างนี้ นี่เห็นไหม น้ำมันก็ไม่ถือว่ามันสีแบบเลวร้ายเท่าไหร่นะ เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับ จากการเปลี่ยนถ่าย สำหรับใครที่ขับ Navara NP สามร้อย นะก็ลองก้มๆดูบ้างนะครับมันจะอยู่แถวๆยางอะไหล่เนี่ยมองทะลุยางอะไหล่เข้าไปก็จะเห็นตัวนี้เป็นตัวกระจายแรงเบรก safety brake นะที่ล้อหลังนะครับ ดูถ้ารั่วก็รีบเปลี่ยนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันรั่ว รั่วหนักๆเนี่ยเบรกไม่อยู่นะอันตรายมากๆนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไหมครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ